ใหญ่มันต้นโหใหญ่ว้า เอ้ย มาเด้อมาคนมาต้นซอยเด้อ โอ้ยโหกับ หิวจะบุยแผล เบิ้งสิบโลนี่ อ่ะทำนี้แหละ
เลย
อ่ามาพันมันพันมันมันนี่ตัดมันเด้อเอาเข้าเป่า ตัดมันเข้าเป่า เออใกล้เต็มรถแล้ว พันมันเข้าเป่า จะเราก็ได้กลับ บ้านละ สิบสาวชน
เพราะเพื่อถึงที่ถึง ว่า ถึงที่ได้
ว่าว่าแถวนี้
อืม ถึงตัวเอง
มื้อนี้สิลองไปขายดิบลองเบิ่งมันเป็นแนวใดแท้ราคานะ ตะเก้าเฮ็ดห้าวขาย มื้อนี้สิไปขายดิบเบิ่ง ไป ไอ้น้องเวียดแหละรูปเร็ว <laughs> มันมีหัวเลยนี่ โอ้มันหกเดือน ได้สำนี้แล้ว มันหกเดือน เนี่ยแท้หาเงิน
มันแม่นดอกมันขายมันซื้อโลเป็ดร้อยไปขายโลเป็ดร้อยห้าสิบถึงดอกละบาทนี่ มันยันเขาไปทางนี้ต่างเดือน ตุ๊กคนนั้นเถอะบ่ ซื้อจะซื้อซื้อคือมันเหลาเนี่ย
ซื้อเลยพันมันขายคือปัจจัยขายได้มันกะ
อืมมันก็ได้กำไร
ปัจจัยก็นี่ ซื้อโลเป็ดร้อย พันเอ็ดเขาขายก็ประมาณนั้น
อย่ารู้จักเลยไปเบิ่งเท่งเบิ่งก็ได้มันจะเป็นเวลาตื่นเหรอ โอ้เอาจะขาจะตื่นจะไปละไปนี่เธอ ขับละ
โอ้ ย เก็บเก็บชลาเก็บเก็บ เอ้ามันโหน โหใหญ่แท้น้อยแท้ เอาสิขายมันไปแต่งเม่บ่ได้ บ่ได้เม่แล้วปีนี้ มันก็โหบ่ใหญ่เลยนี่ บ่ได้มีน้ำมูแล้ว โอ้ไอ้น้องเวียดเลยลุบเลยนี่ เอาต้องปลายลงหลุมเลยปุ๊บเป็นหัวเลยอุ้ย <laughs> ไอ้ปุ๋นะ แต่ละอาบอปุ๋ เอาทางปลายลงเลยปุ๊บเป็นหัวเลย พันมันพันมัน เออ ลูกตุงลูกติงแล้ว
มาแล้วไปบอกมันก่อนเด้อ จะไปบ่สิเก่งไปบ่ บอกที่บ้านนะก็ถ้าเราตก
เออไปแล้วนะ
มันไปลองเบิ่งบ่
โอ้
อย่ามันโตเนาะ
จะซื้อพ่อค้าจัง
นั่นคือบ่ใจเลย
เอายันเฮาได้แต่ขาเนาะ
บ่ใจก็ขายโลเป็นโล
พี่แม่นเด้อมันซื้อรถไปเจ็ดร้อยไปร้อยไปขายรถไปร้อยบาทพามันซื้อ โอ้พันคือถึงนะ ตลาด
หลายเติบแล้วมัน
เต็มรถแล้ว
มันไหนเป็นอะไรบาทก็เดาบาทก็จะเป็น
ขยมมาได้กระจอดปืนเลย
โอ้ นี่ฉลาม โอ้เงานี่รับห้าโลเงาเลย ได้ห้าโล
มางัดทางผีดูหกใส่เองงัดตอนนี้ก็ฟ้า
แต่จะเธอมันโดนหมดนะ
เออแต่ถ้าตอนนี้จะบุคู
เอาเขาเธอจะตัด
นะกับป้าได้ไหม แค่มือ
รับหายรับหาย
ก็แพงระเบิด
เมื่อแล้ว
ไหวเขาน่ะ บุเดียว
เต็มรถมาเลย
นะ
เต็มรถมาเมื่อ
ไหวเนาะ ว่าเขาแม้มันอันกดดาว มาเอาอีโลกมันก็ยังได้
<laughs> มาได้แล้วมือของสามมือเอ้ย
ไหวเขาเขา
เอามือบ้านมาแล้วก็ซื้อห้าโมง
เขาเอ๊ะอะไรจังไหว เขาบอกกินข้าวเลยบ่
กินก็ดีนะ ว่าง ไป
แม้นคนอยู่หันไปซิปเลยมาเขานอน
โอ้โหชามันไม่ไป อีสายฟ้าอีสัง กด
ผลอยู่หานั่นเลยวะ
มาบางนู้นจะถามไม่จักล้านได้จักแสนละเหมยเด้
จักได้โลก ย่าไม่หักได้เงินล้านกีบเนี่ย
เอามือนี้ได้ล้านหนึ่งมา
เอาแหละ เจ้าละว่า
หักได้เงิน
เออ
แนวนั้น
ใจล้านกีบกีบเนี่ยได้
อาจารย์เจ้าว่าเฮามานอนดงพี่บอกมือนั้นน่ะไม่แม่นได้ ถ้าไปหน้ากะทิมือนั้น
แต่โตมีเว้าเลย
เออกูจะ
อ้าคำเสียว่าอาจารย์ว่าจะเที่ยวมาพี่โอ้ยหลายบาทอาจารย์เฮาอยาก โอ้ยเอามาพี่ว่ะ เจ้ามาพี่
เออพันอย่างนี้แม่เฮาไปเฮินเขาไม่ว่าอันไม่เท่านั่นเมา อัน เขาไปจิกชานว่ะ
เออไปที่จัด ดงบ้านชงกับนักที่
เออ มาพุ่นนะเฮาน่ะจนโพ้นพุ่นน่ะเฮาว่าโอ้เฮามาปีละ
กับก่ายห้าวก่ายเขาอยู่ห้ามที่แต่ก็ก่ายนักที่เมื่อวัชนะหันก่าย
เก็บไว้อยู่เถอะ
เจ้าจะเป็นโหแล้วเนาะ
จักเลย
เจ้าก่ายว่า
ซ้ำนะรับโต้สอง
แล้วมือละล้านในแข่งใหญ่
ได้แหละ
แหละ
โต้สองได้แหละ
ของเฮาอ่ะจะเป็นพิษ
ทางรถมันสูงเนาะ
มันเฮาก็มันเฮา
ไม่ได้ทางรถมันสามชั้นถูก
ดำปื้อ
ถ้ามีได้ทางรถมันก็ฮะมันมันสามชั้น
นี่เลยนะคะ
ไม่เป็นสามนี้แหละ
ล้านห้ามันเฮาทองติดแล้ว
แม่จะซ้ำเดี๋ยวนี้
ลงเลย คนไม่นี่นี่แล้วเฮาขายเลยแล้วได้อะ ในมันจะฮอดช่องทิศแล้วเฮาหักทางลุ่มนั่นก็จนดำหมดแล้ว
เออ
แห้วแล้วเนาะ
อือ ดำหมดแล้วเฮาหักทางกลางค่ะ
ตาหึงว่าล่ะ
อ้าวรอ
อ๋อบุมีไฟบัตรคอยผู้บัตรหาก็ไปซื้อบุมีไฟบัตรไปกินดอกเมียโคตรเลยมันนี่อ่ะ
<laughs>
อุ้ยกำเวทนะก็เอ็ดใบปะ ใบยาหาง หาก็ทามือโตมือมันสิ วิทย์หันน่ะไปอันนั้นน่ะไปชูเอาเลยอ่ะ
แต่เราจะได้กินตลอด เรากินตลอด
อ่ะไปเลย
หมดดีดอกหมดเลยงัวนี่งัว เพื่อช่วงโตนี่ให้หมดเลย
แล้วน้องเธอ
ได้โตแล้วโง่นะจัน
ในหกโต
เจ้ามาถามอยู่ได้ ถ้าเราแล้วเฮ้ยอาจารย์น้ำมือเลี้ยงนะปะ
ได้บ่ปีนี้ก็รู้มันได้แล้ว
ได้อะ
อ่านตัวเถอะกูตัวแม่
ตัวเถก
เอ้ย
เป็นในเพ่งเลี้ยงโกดังก็ได้
ไป แม่ห้องเฮาเล่นห้องแม่หันยังมาเล่เล่อยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
เออ
มันเป็นในเพ่งเลี้ยงโกดังก็ได้
ได้ลูกที่ชั่วเท่าค่ะว่าจะได้มันเท่าก่อนสิ
เออ อ่าน
มันว่าว่ามันว่านี่ได้เพ่งนะว่าอยู่น้ำกูแล้วแกแต่รู้มันบอก
เขาจะได้หากได้โง่นะหากได้สองลูกสามลูกเลย
เนี่ยเต็ม
มันแห้งได้เต็มมือเดือนสิบเอ็ดฝุ่นโง่เฮาเฮาโง่ในเฮิร์นไฟเมหันแต่เก้าเดือนหนึ่งเลยมันได้แล้วนี่ยังเล่เล่ยังยังทันได้อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ เอาปีเนาะ เออ
ห้างอันนั้นน่ะ
ห่างเนาะมันงูดำนั่นได้ไว้เนาะ
โง่ดำมันโอ้ยมันจะไงล่ะ
เราเต็มเลยนะ
แต่ว่ามันก็งามเนี่ยผู้บ่าวก็มัก
จะแลกมากบ่
<laughs>
เจ้ามือตากเอาบ่
โอ้มันก็งามแน่เนาะว้าว
อย่างมันนั้นห้องเฮามันเหี่ยวดิมันคือบ่ได้แก่เนาะเฮาจักเลยได้นะ
เอาตาเอาละ เดียวแล้ว มันไปปั้นน้ำจะจ้านี่นะ
เออ
ไอ้วันแก่แล้วมัน
มาลุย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 
มามันเสื้อเราเป็นอย่างนี้คือกัก
เราจะไปเลยเบ้ สองสี่หกแปด สองสี่เป่า
ของหันช่องเท้านั่นคือทั้งเหรอ
อืมใช่ เสียอยู่หันบ่ได้นี่นะ
ได้สิบสี่แล้วเวลา
โอ้คุณมีนั้นเริ่มมาเอา
ฮะ
กระเป๋านะเขาซื้อกระเป๋า
เวลา
เป้มันนั่งกระปกอยู่มันเมื่อย
ลืมพระความน้ำเจ้ากิน
มันนั่งกระปกอยู่หันเราตั้ม น้ำไม่ชมนะฮะอยู่
หวยดอก
เฮ้ยซื้อกลับมาเฮ้อได้ไหน
กินอยู่มาโกยนี่เด้
เอ๊ะไม่ได้อยู่เลย
มันบอกเอาไปใช้บ่มาเลย
เอ็ดไม่ได้อยู่ไม่ได้เงินนี่หมูจะเต็มหัวยังว่าพื้นนะเพิ่มช่วยเพิ่มได้มัน
อ่ะนี่เพลอหลายกันเนาะ
ไปกันนี่เฮานี่กันนี่อยู่เจ้าจะว้าวจะเจ้าผู้เดียว
จะว่าเลย เออมันนี่ชื่อรถน้องนั่นอีมันก็
เฮาก็จะฮอดสี่สิบล้านมื้อนี้นะโหนี่นะอย่าเซาอ้างเด้มื้อนี้
เฮาชอบหมดเอ็ด โหนน่ะหมดชาวล้านแล้วยังยังยะอยู่หันอยู่ฮะอุกเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เอ้ยอย่ามา
ตรงร้ายยังเอาลูกผือนะ
ไอ้ที่บ่มีนี่คนเป็นคนนะ
อืม
อุกเลยฮะ
นี่ก็ตายไว้ได้จัดนะฉันนี่
ลงไปได้ยังเอาลูกไผ่อะ
เงาค่ะ
จ้า มีได้เงินเนี่ย
ได้คนมือเขาเอาแล้วได้พวกนี้ ร้อนเลย
จนเหลือ
ทางเอาขึ้นไปละ รักเอา
ก็คุยแฟนเขาจะพาย หมดปวดเจ็ดสิบนะ
นั่นคือปหาเว้าเจ้านี่แหละ
<laughs> เอา
ตานั่น
ปหาว่านายหาเว้า
อืม
มาเบิ่งวาน
จะได้ปะบ่
ใครเขาบ่แต่งเฮ้ยสิแต่งเข้าไปบ่มีดอกว่าสิแต่งออกมามาอยู่เฮิน
เด้ย <laughs>
เจ้าบอก
มันจะได้ทั้งหมดน่ะลูกเฮา
โยก
บัด
ค่ะ
บัดได้แล้วผัดอันหาเงิน
อืม
เฮายังไม่ได้เงินเนี่ย
ไปเซ็งไว้ประการ
แน่
เฮินอยู่ก็ไม่ได้ โอนสึก เก้าว่าอันตานั่น
โอ้โหลุกเนาะลาเนาะ
เทนพาวหั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวคือดินเฮาเฮาว่าเฮาถ้าเบิ่งฉันลูกเฮาเอาจริงเฮามีแล้วผู้เอาเขามีแพ้วเฮาว่าคำเรา
เอามาช่วยลามเต็มกระเทินจุบแล้วนี่
บ่กัน
ไม่แค่
จะ
เรื่องอะไร
ได้เงิน
ได้ขายขายเฮาเด้อว่า
เออมันติดเดียวก็มันนะฉะนั้นนี่ก็จะดุดลอดเดี๋ยวเอ็ดโหได้ในปีนี้เอ็ดโหได้ปีนี้ได้บ่ดินเจ้าใจดุดเอานะ เวลาก็ได้ว่างงานเธอคอยแค่แน่หลายยามวิ่งก็
เว้ยนายเฮามีขายใช่ไหมถ้าจุบลูกลูกไผ่เฮาพุ่นน่ะ
อ้าวมันกระเทิน โอ้เอาเขาเจอได้หม้อเงินอยู่นั่นล่ะ
ลายแท้บ่แต่งลูกไผ่อะ
ที่มีใส่ได้มาเฮอจัด
ว้าว ช้ำช้ำเขาจะได้หั่นน่ะ
เฮ้ยจะได้
<laughs> ก็พ่อแม่ลูกชายเขาน่ะ
<laughs>
เอาอุกแล้วเฮาเดี๋ยวนี้มาคนในบ้านเนี่ยไม่ห่างที่ชัด
น้อย
เอาไปได้ไปหามา
ไม่หางสลาเฉลียวได้โต๊ะได้เดี๋ยวล้มลงปางงาง
ใน
เอาละเอาแล้วก็เก็บตัวละทำ
<laughs>
ราชเลก็เขามักเลย
มือได้มือแต่เย็นแค่มือละบ่โจรบ่
ตามเขาอ่ะ
ไฟ
เอาลูกเอาลูก
เขาเอ็กซ์ได้
อืม ไหวแล้วเขาเอ็ดบุบับบุบับเขาไปได้อีอีละลีคือเฮา
ย่องเขาแข่ง
เนี่ยก็เนี่ยแล้วมันถูกไอ้เต็มนั่นนี่แหละบอกจะไอ้เต็มมันเป็นมัดถูก
มันนั้นนี่นะก็ได้เนาะ ดำรถหนึ่งเนี่ยได้ครับ
เก็บแล้วเก็บให้เป่าน้ำมา
รถชนะ
อีเจ้าได้เลยหาลานเนาะ
แม่ได้เป่า
ได้อะไร
แกดุดเนี่ย
ฮะ
หัว
แปดล้านได้ค่าจ้างบุตร
บนะแค่ก้นขายเนี่ย
เออหากได้ห้าล้านไป
เออ
ห้าล้านปี
ก็เขาไม่เท่าจะพูดตั้งแต่ได้เงินสี่ล้านหนึ่ง
<laughs>
ไม่ได้เด็กมาล่ะ
แต่เอามาเอางวดก้อนนี้นะซี่รถนะเมื่อขายได้ห้าล้านได้
จะยังหมดโจ อีเจ้าเมื่อขายพุ่น
อืมบอกแล้วเอาเมื่อตาหาวขายได้จัดเลย
เออนั่นละเบ้อเมื่อขายพุ่นช้ำเมื่อขายพุ่นน่ะโลสามพัน
ได้สามพันนะ
สองพันแปด
เจ็ดนะ
เป็น จักเดี๋ยวนี้ฮะไม่ได้โทร
ตัวก็เจ็ดห้าสิบ
สองพันเจ็ดห้าสิบ
เมื่อนั้นน่ะโทรชลุงว่าวันสามพัน
มาเถอะ
มา
แบบมันขึ้นลงขึ้นลงเราเอาฮะ
เออแม่นั่นแหละที่นั่น
ก็เจ็ดห้าสิบที่พอดีก็บ้าโคตรนะ
กันอยู่เมืองละได้ละสามพัน
อยู่มองเราเอาอ่ะ
เอออยู่เมืองละสามพันเลยเลยได้อยู่
สามพันเราเอาฮะพอมีพ่อทั้งหมดแกไปน้ำมันรถ
สามพันไปได้เขา
นี่แกเมื่อขายพ่นอดีนี่นะสองพันเจ็ดห้าสิบ
ก็หมดแล้ว เออ
นี่บ่จัน
ฮะ
สามพันก็เอาร้อยละสิบเจ็ดเขาเอาได้เขาตีเขาได้ประกาศ
อันนั้นละเบ้อ
เขาจะเอาขายพ่อค้าตรงนี้แหละแค่พ่อขาย
แกนพวกค่ายไปเขาไม่เท่าวาดเนี่ยชาวเจ็ดเป่าได้
เขาตีเขาได้
อืม
เขาขายอยู่โรงงาน
ช่องล้านสี่เขาวาดเนี่ยเขาไม่เท่าได้
อ่า เออ
มันก็บ้างามเพลงเขาแล้วเขาอยากไก่เหนียวซอดนะเตะฮะ
เนาะ
นะเก็บนี้เนี่ยจะออกแค่ขึ้นตลอด
เออ
เฮาก็มื้ออื่นพุ่นละตัดกก
เอาคนมันนั่งโลมมันต้นเจ้า
เออ
โอ้เต็มรถหนึ่งแล้วได้บัดนี้นะ <coughs> นี่กำลังออกมาแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ็ดเลย เยี่ยม <coughs> อ๋อ อืม โอ้เต็มหลังเลย เฮ็ด เอาไป
มันบ่นักว่ะมันโอ้เบาเบา เนาะ บ่แม่นบ่โตนปลายพุ่นละ
จักบ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่
บ่ได้เปิด
ของเฮากินในช่องโตน
เออโอ้เต็มหลังรถ <laughs> บ่แล้วยังใส่เป่าขึ้นเอาเอาใส่เป่าปกเทิงเอา บ่แล้วยังเอาเป่าไปใกล้เทิงเอา
เห็นยัง
ใส่ลายมันก็หีเอาเป่าใกล้เทิงเอา จอดหันแล้วเอาไปใช้ เอาไปใกล้ลายคัดแม่เป่าไปได้
เม็ดเบาหรือเปล่า
ได้จากล้านแล้วเจ้าปีนี้ขายมันนะโอ้ยเป็นเพื่อมีได้
ไม่ได้เอาเอาเลยไม่ได้ ในโทรลาดกี
เออ
จุกเลย อ๋อยังหลายนะจ๊ะ
<laughs>
ยามไหมปีนี้
อย่าเอาลูกไพ่แน่ว่ะ
ยอมปีนี้ ยอมแล้วฮะยอมแล้วปีนี้ราคามันก็จะเลือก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 
เออ ว่าอะไรลูกไผ่นะภาษาเจ้านะ
ก็แม่น
ฮะ
ก็แม่น
กะแม่นโอ้อีกะแม่นได้ เออไอ้จันจะได้จะอีกะแม่น <laughs> อันนี้ก็จะได้อีกะแม่นแล้วนี่ลูกชายลาใหญ่เลย ใหญ่บ่าว โอ้ยไอเวียนเลยรูปเลย ราคามันละบดีนี่เมียบ่ได้เมียเลย
จากหาคุณตกหา แม่มันหมดเลยย่า
<laughs>
เออ ไม่ได้กับมันยักกันหนู แม่ก็จะหมด
อ่ะคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน
ก็ว่าได้เลิกอ่ะ
บ๊ายบาย
เขายาวอีแล้วมันเก่าก็ดีนะเอากดนี้จ้ะ มันละสองปีพิษเขายาวแล้ว